เพื่อนๆสามารถทำรูปภาพจำลองของสินค้านะคะ รูปตัวเองไปใส่ในแล็ปท็อปแบบนี้นะคะเออเป็นคนดังใช่ไหมคะจำลองตัวเองเป็นรูปคนดังอยู่ในหมอนนะคะ ทำแบบนี้ง่ายๆใน สาม คลิกนะคะ ติดตามคลิปนี้ได้เลยรับรองไม่ผิดหวัง และไม่ได้มีแค่หมอนมีแค่แก้วน้ำแล็ปท็อปนะคะ ยังมีอื่นๆอีกมากมายอ่ะพร้อมแล้วลุยเลยจ้า ให้เพื่อนๆเปิด Canva ขึ้นมานะคะ อย่างอันนี้พี่เมริจะสาธิตทำใน คอมนะคะเพื่อนๆเปิด Canva ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะคะ ให้เพื่อนๆมาที่หน้าหลักของ Canva นะคะ แล้วมาตรงแอปนะคะ กดแอปเข้าไปปุ๊บเนี่ยครั้งที่แล้วพี่เมริสอน Text to Image นะคะ ก็คือเปลี่ยนข้อความเป็นรูปภาพใครยังไม่เคยดูไปตามดูได้นะคะ แต่ครั้งนี้พี่เมริจะมาสอน Smart Smart Mockup นะคะ ก็คือทำ Mockup นะคะ หรือว่าภาพจำลองไม่ว่าจะเป็นสินค้า หรืออื่นๆที่เราอยากได้นะคะ พร้อมใส่ดีไซน์ของเราเข้าไป ซึ่งประโยชน์มันจะมีเยอะมาก อย่างเช่น พี่เมลีสอนนักเรียนเรื่องแผนธุรกิจใช่ไหมคะ เราจะจำลองแบบ เฮ้ยทำครีมขายทำขนมขายเงี้ย บางทีเราเอารูปพวกนี้ค่ะไปใส่ใน Presentation ได้ หรือว่าอาจารย์ที่จะไปสอนเด็กๆเนี่ยสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ไปช่วยให้เด็กๆนะคะ เกิดภาพในจินตนาการได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะคนทำการตลาดห้ามพลาดเลย <laughs> โม้มาเยอะแล้วนะคะ เข้ามาที่ Smart Mockup ตรงนี้นะจ๊ะ ทันไหมคะอีกรอบนะคะ มาที่ Canva ใครไม่เจอไม่ต้องตกใจให้มาตรงคำว่าแอปนะคะ Smart Mockup แน่กดแล้วมาเลย ซึ่ง เฮ้ย โชคดีมาก มันไม่มีสัญลักษณ์มงกุฎหมายความว่ายังไงคะ คนที่ใช้งาน Canva ฟรี ก็สามารถใช้ฟังก์ชัน Smart Mockup ตรงนี้ได้นะคะ กดเข้าไปเลยแน่ นะคะ Smart Mockup หลายๆ คนเนี่ยอาจจะเคยใช้มาแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดของ Canva หมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยในตัว Mockup นะ เดี๋ยวพี่มะลิจะเปิดให้ดูนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากใช้ตัว Mockup อ่ะเพื่อนๆสามารถมาตรงประกอบแล้วพิมพ์คำว่า Mockup ก็ได้นะคะอ่าอย่างเช่นพี่มะลิทำว่า Mockup ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเนอะ มันจะมีหลายแบบเลยนะคะ อย่างเช่นพวกเนี้ยเพื่อนๆ ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยเพื่อนๆสามารถลากรูปเข้าไปได้เลยนะคะ เนี่ยอย่างเช่นอ่ะพี่มะลิเปิดให้ดูนะปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลากรูปที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่เข้าไปได้เลย อันนี้แบบปกติทั่วๆไปนะ อย่างสมมุติพี่มะลิเอารูปแบบนี้นะคะ เราก็ปรับรูปปรับอะไรได้นะคะเออเราสามารถทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ครั้งเนี้ยที่มันจะแตกต่างออกไปก็คืออย่างไอตัว Mockup พวกเนี้ยค่ะ มันก็มีนะ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่สิ่งที่พี่เมลีมาสอนวันเนี้ยตัว Mockup อันเนี้ยเขาบอกว่า แปดพัน รายการ <laughs> โอ้เยอะมากๆนะคะ โดยขั้นแรกนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเปิด Smart Mockup เนี่ย เพื่อนๆสามารถค้นรายการที่เราต้องการเอารูปภาพของเราไปใส่เนี่ย ให้มันปรากฏเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นหน้าเรา อันนี้เป็นรูปที่เราทำไว้นะคะ แบบนี้ได้เลย โดยพิมพ์ตรงนี้หรือมาดูข้อที่เขาบอกอย่างเช่นอันเนี้ยเทคโนโลยี เทคโนโลยีก็จะมีอะไรบ้างล่ะ ก็จะมีพวกมือถือพวกเดสก์ท็อป อ่า Mac MacBook iPad iPhone แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ สามารถกดดูตรงนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูก็ได้นะคะ ปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นเทคโนโลยีนะ หรือลายพิมพ์ อ่ะ ลายพิมพ์ก็จะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นพวกการ์ด นิตยสาร หนังสือ อย่างคนไหนทำ vision board นะคะ หรือทำอีบุ๊กขาย พี่เมรีแนะนำเลย คุณสามารถใช้อันเนี้ยเอาทำปกใน Canva นะคะ แล้วมาใส่แบบจำลอง มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยค่ะ เห็นภาพมากขึ้นนะ เนี่ยโปสเตอร์ก็ได้นะคะ โน ป้ายบิลบอร์ดก็ได้เลยนะคะ พวกเนี้ยค่ะ สติกเกอร์ได้อีกเยอะแยะมากมาย อ่ะ มีบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์อย่างเช่น อ่ะ ครีม เครื่องสำอางนะคะ แก้วน้ำ อาหารเสริม เครื่องแต่งกายก็ได้ เออ อันเนี้ย เออ ก็เอาลายของเราเนี่ยมาใส่บนเสื้อเปล่า เออ ลูกค้าจะได้รู้ว่า อ๋อ ใส่แล้วสวยแบบนี้นี่เองนะคะ หรือที่อยู่อาศัยอย่างเช่นนะคะ หมอน แก้วน้ำนะคะ และอื่นๆอีกมากมายนะ นะคะ อ่ะ วิธีการเนี้ยเดี๋ยวพี่เมรีจะไล่ไปเป็น step แบบนี้นะคะ คุณเข้ามา Smart Mockup แล้วอันแรกเนี่ยจะเป็น เอ่อ หมวดหมู่นะ นะคะ เลือกได้ จะเลือกจากตรงนี้ก็ได้ หรืออันเนี้ยหมายถึงว่า เฮ้ย คนเขานิยมใช้กันมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะเรียงตามอันนี้อันที่มาใหม่นะ นะคะ เลือกได้หมดเลย เห็นไหม เนี่ย Smart Watch มีทีวี มีเครื่องอ่านอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่า อีบุ๊ก นะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่เมรีจะลองจำลองดูนะคะ อย่างสมมุติว่าพี่เมรีเนี่ยอยากได้เป็น เอ่อ แท็บเล็ตแล้วกันนะคะ พี่เมรีก็เลือกไปเลยนะคะ จะเลือกจากตรงเมื่อกี้หรือเพื่อนๆจะพิมพ์คำว่าแท็บเล็ตก็ได้นะ อ่ะ ลองพิมพ์ภาษาไทยดูซิ ขึ้นไหมนะคะ จริงๆพี่เมรีก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกใช้ภาษาอังกฤษนะ เพราะแบบภาษาอังกฤษเนี่ย เอ่อ คำค้นคำตรงมันจะง่ายอย่างภาษาไทยบางทีสระไม้เด็กคูไม้อะไรมันไม่เจอนะคะ แต่อย่างบางอันเนี่ยเนี้ยมีอ่ะอย่างสมาร์ทโฟนอ่ะเขาก็จะใช้แล็ปท็อปแท็บเล็ตซึ่งอาจจะสะกดไม่เหมือนกับเราใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวลองเอาเป็นแท็บเล็ตตามที่เขาให้มาแล้วกันนะนะคะ ภาษาไทยค้นได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ค้นไม่ได้ แต่ว่าภาษาไทยมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของตัวสะกดไม้แต่คูอะไรใดๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ <laughs> เพื่อนๆเขายังมีให้เลือกยี่ห้ออีก จะเอา iPad iPad Pro iPad mini หรือมือถือตระกูล Android ก็ได้นะคะ โดยในนี้เขาจะมีให้เราเลือกอ่ะแบบอันนี้รูปมาใหม่เลย ซึ่งมาใหม่ไม่ติดมงกุฎหมายความว่า ปิ๊งปองปิ๊งปอง คนใช้ฟรีสามารถใช้งานได้จ้านะคะ ส่วนถ้ามีมงกุฎแบบนี้นะคะ แบบนี้เอียงๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าคนที่ใช้งานโปรเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถใช้ได้เนาะ ปัจจุบันนี้มันยังไม่มีตัวกรองให้นะว่า ตัวฟรีกับตัวไม่ฟรีเนี่ยแบบเอาเฉพาะตัวฟรีเท่านั้นอย่างเงี้ยมันมันยังไม่มีเครื่องมือตัวนั้นนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อนๆสามารถดูได้นะคะ ยังไม่มีตัวกรองนะคะว่าตัวฟรีกับตัวโปรเนี่ยมันกรองปุ๊บแล้วเอาเฉพาะตัวฟรีนะคะ อย่างเนาะเพื่อนๆต้องมาไล่ดูนะคะ ฟรีให้ดูแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะลองทำดูนะคะ สมมุติว่าพี่เมลีเนี่ยเอาเป็นรูปของผู้ชายคนนี้แล้วกันนะ เพื่อนๆกดจิ้มเข้าไปเลยนะคะ หลังจากที่เรากดนะคะหน้านี้มาเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นการใช้งานฟรีนะคะ เรามากดเลือกตรงนี้ ปุ๊บนะคะ เราสามารถเลือกได้จากอัปโหลดหรือเลือกจากดีไซน์ก็ได้นะคะเนี่ยเลือกจากดีไซน์ก็คืองานที่เราเคยเซฟไว้เคยทำไว้นะคะใน Canva เดี๋ยวพี่เมลีขอยกตัวอย่างจากอันนี้แล้วกันนะคะปุ๊บอ่า นะคะเลือกเลือกจากดีไซน์ที่พี่เมลีเคยทำไว้ เอาอันนี้แล้วกันนะคะ อันนี้พี่เมลีก็ใช้อีกฟังก์ชันหนึ่งใน Canva เดี๋ยววันหลังจะเอามาแชร์นะคะปุ๊บ เนี่ยกดเลือกเข้าไปเลยอ่าทีนี้นะคะ เวลาเห็นไหมพอเราเลือกมาแล้วเนี่ยรูปมันจะไปอยู่ในตัว Mock up ให้เลย ซึ่งเพื่อนๆสามารถทำได้แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดภาพมันไม่เต็มใช่ไหมเพื่อนๆมากดปรับภาพตรงนี้นะคะ กดปรับเนี่ยสามารถปรับตรงนี้ได้นะ เลื่อนขนาดเห็นไหม <laughs> ใหญ่มากนะคะ เลื่อนย่อแบบนี้ได้เลย หรือว่าเพื่อนๆจะใช้วิธีการดึงมุมก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะ นอกจากนี้นะคะ เพื่อนๆยังสามารถเนี่ยเลือกได้อีกเอาพอดีเลยนะคะ พอดีกรอบแบบนี้ นะคะ หรือแบบขยายออกดูสิ <laughs> หน้าอาจจะไม่ได้สัดส่วนนะคะ ก็หรือมาเลือกกำหนดเองก็ได้นะคะ เพื่อนๆยังเลือกได้อีกนะคะ แบบสมมุติว่ารูปเราเนี่ยชิดซ้ายชิดกลางชิดขวานะคะ เหมือนใน Word เลยค่อนข้างง่าย อยากกลับรูปก็ได้นะคะพลิกรูปซ้ายขวาเอ๊ะเอียงซ้ายเอียงขวาปรับได้เหมือนกันนะคะเนี่ยปรับบนปรับล่างมาหมุนตรงนี้นะ สมมุติว่าเพื่อนๆโอเคแล้วเพื่อนๆก็กดบันทึกตรงนี้นะคะ เห็นไหมรูปมันก็จะดูเต็มจอมากขึ้น หรือถ้าเราอยากเปลี่ยนรูปเพื่อนๆสามารถกดลบตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาเลือกรูปใหม่อ่าเลือกรูปใหม่นะ มุดนะ ปรับภาพอีกนิดนึงนะคะ เราอยากได้ได้ได้เราใหญ่ๆเลยนะคะปึ๊บอ่าอยู่ตรงกลางแบบนี้ นะคะ กดบันทึกไปปึ๊บอ่านะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆโอเคแล้วเพื่อนๆก็กดแบบบันทึกแบบจำลองนะคะ รอระยะเวลาสักแป๊บนึงค่ะนะคะ หลังจากที่เราบันทึกแบบจำลองแล้วเนี่ยมีให้ใช้ได้สองแบบนะคะ เพื่อนๆสามารถกดดาวน์โหลดไว้ในเครื่องเราไว้ใช้งานอื่นๆได้เลยอย่างเช่นอ่ะพี่เมรีกดดาวน์โหลดนะคะ แล้วพี่เมรีก็ตั้งชื่อนะคะ เออแล้วก็ไปเซฟในตรงตำแหน่งที่อยากได้นะคะ ปึ๊บเซฟไปเลย มันก็จะมาออกให้เป็นไฟล์รูปนะคะ อันนี้คือแบบแรกนะ มาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เมรีเปิดให้ดูนะ เนี่ยค่ะ อย่างถ้าเกิดเซฟไว้รูปนี้ก็จะไปอยู่ในเครื่องซึ่งพี่เมรีรู้สึกว่าความคมชัดดูดีมากเลยนะคะ หรือถ้าเราไม่ดาวน์โหลดเก็บไว้เราสามารถกดใช้ ตรงนี้ได้นะคะ ตัวสีม่วงๆใช้ดีไซน์ มันจะมีความแตกต่างกันแบบนี้ค่ะ พอเพื่อนๆกดใช้ดีไซน์นะ มันจะให้เราเลือกเลยว่า เฮ้ย อีรูปเนี้ย คุณจะเอาไปใช้ที่ไหนนะคะ อย่างเช่นพี่เมริเนี่ยอยากจะเอาไปโพสต์ใน Facebook อ่ะ พี่เมริก็พิมพ์เป็น Facebook Post นะคะ หรือเพื่อนๆอยากจะเอาไปใช้ใน ไอ จี Story อ่ะ ก็ได้เลยนะคะ ดังนั้นใช้ดีไซน์ก็คือเราเอารูปนี้ไปทำงานต่อใน Canva อีกได้เลยโดยที่ไม่ต้องอัปโหลดใหม่นะคะ ปึ๊บ แหม ทีเนี้ยค่ะ พอพี่เมรีเลือกใช้ดีไซน์เมื่อกี้ รูปใน Mockup มันเป็นแนว แนวแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าใน ไอ จี เนี่ย ที่พี่เมรีเลือกมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาสิ่งเหล่านี้ค่ะ มาทำต่อแล้วก็กำหนดเป็นรูป background ไปเลย แบบ แบบจำลองนะคะ หรือว่า Mockup ได้ ทำได้เองง่ายๆเลยนะคะ หลากหลายมาก อ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ สามารถย้อนกลับมานะคะ หรือว่าเลือก Mock Up แบบอื่นๆได้อีกนะคะ มันก็จะมีมาใหม่เรื่อยๆนะ ภาษาไทยไม่เจอก็ลองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของตัวสะกดเล็กน้อยเนี่ย นะคะ มันจะมีรูปแบบค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆก็ทำแบบ step เมื่อกี้เลย ซึ่งมันจะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ตรงนี้ค่ะ คนที่ใช้ Canva Pro อ่ะจะสามารถใช้รูป Mock Up ตรงเนี้ยได้ แปดพัน กว่ารูปเยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครใช้ Canva ฟรีเนี่ยก็จะใช้ได้ประมาณ สองพัน รูป เฮ้ย ก็ไม่ใช่น้อยนะคะ ค่อนข้างเยอะทีเดียว มันจะค่อนข้างแตกต่างจากตอนที่เป็นองค์ประกอบตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าตรงเนี้ย เวลาที่เราพิมพ์ Mock Up หรือ หรือคำค้นแบบนี้ค่ะ มันจะมีให้เราเลือก แต่ว่ามัน มันไม่ได้เยอะมากเท่ากับตรงเมื่อกี้นะคะ ซึ่งการอัปเดตของ Canva ตรงนี้พี่เมรีเชื่อว่ามีประโยชน์กับพวกเรามาก ถ้าใครชอบหรือถูกใจแชร์คลิปพี่เมรีไป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ